คล้านกคุ้มนะครับ ก็จะสังเกตใบนะครับใบจะเหมือน ลายของปีกนกเลยนะครับ คล้านกคุ้มนะครับต้นนี้ เป็นว่านป้องกันภัยว่านป้องกันไฟอีกว่านหนึ่งนะครับ สังเกตใบว่านเปาะนกคุ้มนะครับสีเขาจะ คล้ำฝ่าหรือที่ เราเรียกว่าผู้เฒ่าเฝ้าบ้านนะครับว่านนี้เป็นว่านมงคลว่านศักดิ์สิทธิ์อีกว่านหนึ่งนะครับ มีความเชื่อว่า ก็จะมีเทพธิดามา ปกปักรักษาคนบริเวณบ้านนะครับ ดึกๆก็จะเห็นเทพธิดามานั่ง หรือเป็นยาย นั่งเฝ้าที่บ้านนะครับเรียกว่าเราจึงเรียกว่า ครับ ตอนกลางคืนเราสวดมนต์ไหว้พระเราก็อย่าลืมท่องบท นกคุ้มนะครับเป็นบทใน12ตำนาน พระคาถาก็จะบรรยายถึงรายละเอียดของนกคุ้มนะครับที่มีไฟ มา แล้วก็สมัยพุทธเจ้าเกิดเป็นนกคุ้มนะครับ ก็จะมีไฟป่าลามเข้ามา แล้วพระพุทธเจ้าก็ตั้งสัจจะอธิษฐานนะครับว่าท่านไม่เคยเบียดเบียนใคร หาก ท่านไม่เคยเบียดเบียนใครขอให้ไฟป่าจงมอดดับนะครับและไฟก็มอดดับจริงๆนะครับ ก็เป็นพุทธวัตรของพระเจ้านะครับพระคาถาป้องกันไฟนกคุ้มที่เรา สวดมนต์อยู่ทุกวันก็คือ อัตถิโลเกศีลคุโนนะครับ เดี๋ยวลุงยาจะท่องสั้นๆนะครับอัตถิโลเกศีลคุโนสัจจังโสเจยนุทยาเตนะสัจเจนะกาหามิสัจจกิริยะมนุตตรังอาวัชิตวาธรรมพลังสริตวาปุพเกชิเน สัจจะพละมะวัสสายะสัจจกิริยะมกาสหังสันติปะขาอปัตตนา สันติปาทาอวันจนามาตาปิตาจะนิขันตาชาตเวระปฏิกมะสหสเจกเตไมหังมหาปัจฉลิโตสิขีวัชเชสิโสละสกรีสานิอุทกังปัตตวายถา สิขีสเจนะเมสาโมนัตถิเอสาเมสัจจะปารมิติ ก็เป็นคาถาที่เรา สวดมนต์ไหว้พระทุกวันนะครับ <laughs> นะครับสวดมนต์บูชาพระไหว้พระเช้าเย็นแล้วก็ใช้พระคาถาป้องกันภัยนกคุ้มนะครับ และมีว่าน วันนี้ลุงยาจะมาแนะนำ เกี่ยวกับ ว่านศักดิ์สิทธิ์ว่านคุ้มภัยว่านกันภัยนะครับ อันนี้คือ ตอนนี้เป็นคล้านกคุ้มนะครับ ก็จะสังเกตใบนะครับใบจะเหมือน ลายของปีกนกเลยนะครับ คล้านกคุ้มนะครับต้นนี้ ว่าน เกี่ยวกับนกคุ้มคุ้มภัยป้องกันไฟ ป้องกันอันตรายต่างๆนะครับเป็นว่านศักดิ์สิทธิ์ว่านมงคลอีกว่านหนึ่งนะครับ อันนี้คือคล้านกคุ้ม และลุงยาจะแนะนำอีกอันหนึ่งก็คือเปาะนกคุ้มนะครับ เป็นว่านป้องกันภัยว่านป้องกันไฟอีกว่านหนึ่งนะครับ สังเกตใบว่านเปาะนกคุ้มนะครับสีเขาจะ คล้ำฝ่า นะครับ สีจะออกคล้ำๆแต่ลายก็เป็นลายปีกนกเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นเปาะนกคุ้มนะครับความแตกต่างระหว่างเปาะนกคุ้มกับ คล้านกคุ้มนะครับคล้านกคุ้ม ใบเขาก็จะ สีอ่อนนะครับ ลุงยาขอเรียกว่าใบสีอ่อนกับ เปาะนกคุ้มใบสีเข้มนะครับ ลวดลายของใบคือเขียวสลับขาวเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับเขียวอ่อนสลับขาวเหมือนกันนะครับ เขียวอ่อนสลับขาว คล้านกคุ้มนะครับ เขียวเข้มสลับขาวก็คือเปาะนกคุ้มนะครับ นี่นะครับ ลุงยาจะให้ดูความแตกต่างของ ว่านสองต้นนะครับ ซึ่งเป็นว่านคุ้มภัยป้องกันไฟเป็นว่านศักดิ์สิทธิ์นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ เป็นว่านนางคลุ้มนะครับ หรือที่ เราเรียกว่าผู้เฒ่าเฝ้าบ้านนะครับว่านนี้เป็นว่านมงคลว่านศักดิ์สิทธิ์อีกว่านหนึ่งนะครับ มีความเชื่อว่า ก็จะมีเทพธิดามา ปกปักรักษาคนบริเวณบ้านนะครับ ดึกๆก็จะเห็นเทพธิดามานั่ง หรือเป็นยาย นั่งเฝ้าที่บ้านนะครับเรียกว่าเราจึงเรียกว่านางคุ้มนะครับว่านางคุ้ม ก็อยู่ในตระกูลว่านคุ้มภัย ป้องกันภัยอีกว่านอีกชนิดหนึ่งนะครับเป็นว่านศักดิ์สิทธิ์เช่นกัน เรียกว่าว่านนางคุ้มหรือผู้เฒ่าเฝ้าบ้านนะครับเป็นว่านมงคล ว่านศักดิ์สิทธิ์ อีกว่านหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ว่านนางคุ้มหรือว่านผู้เฒ่าเฝ้าบ้าน นะครับ นี่นะครับสามว่าน วันนี้ลุงยาก็จะมาแยกหน่อคล้านกคุ้มต้นนี้นะครับนี่นะครับ กอใหญ่เลยนะครับนี่นะครับ ลุงยาจึงนำ นกคุ้มอีก2ชนิดมาให้ดูความแตกต่างนะครับเปาะนกคุ้มและ ว่านนางคุ้มนะครับหรือผู้เฒ่าเฝ้าบ้านนะครับ ส่วนอันนี้ผัดกับมาม่าอร่อยนะครับคะน้านะครับ <laughs> นี่นะครับคะน้า ขึ้นอยู่ที่ ว่านผู้เฒ่าเฝ้าบ้านหรือว่านนางคุ้มนะครับ อันนี้คะน้านะครับไม่เกี่ยวกับว่านเนาะ สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้ลุงยาจะมา แยกหน่อ ต้นคล้านกคุ้มนะครับ ก็นึกไม่ออกระหว่างคล้านกคุ้มกับเปาะนกคุ้มนะ ต้นนี้คล้านกคุ้มนะครับ แล้วก็ต้นนี้เปาะนกคุ้มนะครับ อันนี้คล้านกคุ้มอันนี้เปาะนกคุ้มนะครับ เดี๋ยวลุงยาจะ แยกหน่อนะครับเพราะ ปลูกมาเกือบ2 ปีแล้วครับเต็มกระถางเลยนะครับ โอ้ย ล้มเลย นี่นะครับ น่าจะ20 ต้นนะครับเยอะเลย เดี๋ยวลุงยาจะเขย่ากับน้ำนะครับ เดี๋ยวลุงยาจะ เอาน้ำมาล้างหน่อยนึงครับเดี๋ยว นี่นะครับ ก็หัวเขา เดี๋ยวลุงยาจะล้าง นี่นะครับ เดี๋ยวเอามาดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่นะครับหัวเขาก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เป็น ว่านคล้านกคุ้มนะครับ นี่นะครับก็จะมีหัวเล็กๆอยู่ปลายรากอีกนะครับ หัวเยอะเลยนะครับ นี่นะครับ ลุงยาลืมบอกไปนะครับดอกเขา จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับ เห็นไหม นี่นะครับเป็นดอกเขา นี่นะครับดอกก็จะเขียวๆนะครับจะมีปลายยอดนี่คือดอกนะครับ นี่คือหัวนะครับที่ลุงยาหักมา ก็ ลุงยาแยกได้แล้วนะครับ เดี๋ยวลุงยาจะนับนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21ต้นนะครับตอนนี้ เดี๋ยวลุงยาจะ ใส่กระถางนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวลุงยาจะปลูกเลยนะครับ ก็ <laughs> เสร็จแล้วนะครับ21ต้นนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20ต้นนะครับ เดี๋ยวลุงยาจะ รื้อต้นนี้นะดูนะครับ เปาะนกคุ้มนะครับต้นนี้ น่าจะได้2ต้นนะครับเดี๋ยวลุงยาลองรื้อต้นนี้ดูนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวลุงยา จัดที่ก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวเอาลุงยาขนไป ไปไว้ตรงโน้นก่อนนะครับ ครับ <laughs> อันนี้เป็นเปาะนกคุ้มนะครับ ก็อยู่ในพืชไม้มงคลคุ้มป้องกันคุ้มภัยบ้าน เป็นอย่างดีนะครับ จะแยกดูนะครับว่าได้กี่ต้น ก็เดี๋ยวลุงยาไปตักน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเอาน้ำแป๊บนึง เดี๋ยวล้างน้ำก่อนนะครับ ก็ หัวเขาจะเหมือนหัว ว่านถอนโมกขศักดิ์นะครับนี่นะครับ เหมือนกันเลยนะครับหัว นี่นะครับ เป็นหัวว่านเปาะนกคุ้มนะครับ ก็ เยอะเลยนะครับเยอะเลย ที่ลุงยาเห็นอยู่ก็เป็น4ต้นแล้วนะครับ นี่นะครับ1ต้น นี่นะครับ2ต้นแล้วครับ2ต้นแล้ว แล้วก็3ต้น3ต้นและ4ต้นนะครับ ก็ได้4ต้นกับ หัวเขานะครับ หัวเขามีตาแตกขึ้นมานะครับเยอะเลย เดี๋ยวลุงยาจะนี่นะครับ เดี๋ยวลุงยาจะปลูก ลงในนี้นะครับ มีประมาณนี้นะครับ เหนื่อยเลย <laughs> ก็วันนี้ลุงยาก็มาย้าย ว่านคล้านกคุ้มนะครับคล้านกคุ้มว่านเราย้ายได้ แยกได้20กระถางนะครับ แล้วก็เปาะนกคุ้มแยกได้5กระถางนะครับ แล้วก็จะมีว่านนางคุ้มหรือผู้เฒ่าเฝ้าบ้านนะครับ อันนี้เป็น ลุงยายังไม่ได้แยกนะครับ <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าลุงยาก็จะมาทำการแยก ว่านนางคุ้มหรือว่าผู้เฒ่าเฝ้าบ้านนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ไปแล้ว เดี๋ยวลุงยายกไปวางตรงนู้นนะครับ